พม่าสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หลังแผ่นดินไหว แล้วคนไทยควรคิดยังไง เพิ่งเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ในพม่า แรงถึง 7.7 ริกเตอร์ แผ่นดินยังสะเทือนไม่หาย แต่รัฐบาลทหารกลับออกข่าวประกาศสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อย่างไม่ลังเล ถ้าเป็นบ้านคุณล่ะครับ จะกล้าปักเตาใกล้รอยเลื่อนหรือไม่ แอดเชื่อว่าหลายคนในหมู่ชาว ThaiMyth คงได้ยินข่าวนี้แล้วอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว บางท่านอาจคิดว่าก็เรื่องของพม่าจะเกี่ยวอะไรกับเรา แต่แอดอยากให้ลองคิดใหม่ครับ เพราะถ้าบ้านข้างๆ ไฟไหม้ แล้วลมพัดมาทางบ้านคุณ คุณยังคิดว่าไม่เกี่ยวอยู่อีกไหม สวัสดีครับชาว ThaiMyth ผู้รักความรู้ และไม่ยอมให้เรื่องสำคัญหลุดรอดสายตา ขอบคุณที่กลับมารับฟังเรื่องราวเข้มๆ กับแอดอีกครั้ง วันนี้แอดจะพาไปเปิดแฟ้มลับเรื่องหนึ่งที่ดูเผินๆ อาจเป็นแค่ข่าวต่างประเทศ แต่แท้จริงแล้วมันโยงใยกับคำว่า ความปลอดภัยของคนไทยอย่างแนบเนียน เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ไม่ใช่แค่รอยเลื่อน ไม่ใช่แค่พม่า แต่มันคือจุดตัดของภัยธรรมชาติ อำนาจรัฐ และเทคโนโลยีที่ถ้าเดินพลาดเพียงก้าวเดียว ทุกชีวิตรอบข้างอาจต้องจ่ายราคาแพงกว่าที่ใครคาดคิดครับ ใครที่เคยคิดว่าเรื่องนิวเคลียร์เป็นของไกลตัว อยู่แค่ในหนังหรือประเทศมหาอำนาจ แอดบอกเลยครับ ตอนนั้นกำลังจะตั้งอยู่แค่ข้ามแม่น้ำ แล้วอะไรคือเบื้องหลังของดีลลึกลับนี้ ใครได้ ใครเสีย และถ้าเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นจริง เราจะรับมือทันไหม แอดขอชวนชาว ThaiMyth ทุกท่านเปิดใจให้กว้าง แล้วตามไปดูพร้อมกันครับ ว่าเรื่องนี้อาจไม่ได้สะเทือนแค่แผ่นดิน แต่มันอาจสั่นคลอนสติเราได้ด้วย ชาว ThaiMyth ครับ วันที่ 28 มีนาคม 2025 พม่าเผชิญกับแผ่นดินไหวขนาด 7.7 แมกนิจูด จุดศูนย์กลางอยู่ใกล้เมืองชเวโบ ในรัฐสกาย บนแนวรอยเลื่อนสกายหนึ่งในรอยเลื่อนหลักที่ยังไม่เคยหลับไหล และเคยสร้างแรงสะเทือนระดับประวัติศาสตร์มาแล้วหลายครา แรงสั่นคราวนี้ไม่ได้มาเล่นๆครับ มันเขย่าจนบ้านเรือนพังยับเยินไปเกือบ 50,000 หลัง มีผู้เสียชีวิตกว่า 3,600 คน และบาดเจ็บอีกนับพัน ยังไม่นับอาฟเตอร์ช็อคที่ไล่ตามมาเป็นพวนมากกว่า 400 ครั้งภายในแค่ 10 วัน พูดกันตามตรง แผ่นดินยังไม่นิ่ง ใจคนก็ยังไม่ทันได้หายสั่น ทุกชีวิตเหมือนอยู่บนจานที่โดนเขย่าไม่หยุด ข้าวก็ยังไม่ได้หุง น้ำก็ยังต้องตักจากลำห้วย แต่ฟ้าข้างบนนั้นกลับไม่ได้ส่งเสียงของความช่วยเหลือ เพราะเสียงที่ดังลงมาจากท้องฟ้า ไม่ใช่เสียงใบพัดของเฮลิคอปเตอร์พยาบาล แต่เป็นเสียงระเบิดจากเครื่องบินรบ ที่ยังคงไล่ถล่มกลุ่มต่อต้านรัฐบาลอย่างไม่ลดละ รัฐบาลทหารที่ยึดอำนาจมาด้วยปลายกระบอกปืน ยังคงใช้ปลายกระบอกนั้นกดคนต่อ แม้แผ่นดินทั้งผืนจะเพิ่งไหวจนตึกถล่มและศพยังไม่ทันเผา พวกเขาก็ยังไม่หยุดยิงแม้แต่วันเดียวครับ ในยามที่ผู้คนควรได้หยุดหายใจเพื่อฟื้นตัว มนุษยธรรมกลับกลายเป็นของหรูหรา ความเห็นใจกลายเป็นของต้องห้าม ส่วนความสงบไม่มีแม้แต่เงา และท่ามกลางฝุ่น เถ้า และเสียงระเบิด รัฐบาลชุดนี้กลับเดินหน้าอีกหนึ่งโครงการที่ฟังดูเหมือนจะรุ่งแต่เสี่ยงจะร่วงยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด นั่นคือโครงการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ฟังดูเหมือนเขาจะพยายามพาประเทศพ้นวิกฤตนะครับ แต่ถ้ามองให้ลึกกว่านั้น แอดอยากชวนถามชาว ThaiMyth ทุกคนว่า นี่คือการวางรากฐานพลังงาน หรือกำลังปักหมุดระเบิดเวลาไว้กลางรอยเลื่อนกันแน่ และถ้าเรื่องนี้ดันสั่นสะเทือนมากกว่าที่คิดไม่ใช่แค่ในพม่า แต่สั่นมาถึงบ้านเรา เราจะยังเฉยอยู่หรือเปล่าครับ จริงๆ แล้ว โครงการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของพม่านั้น ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นหลังแผ่นดินไหวครับ แต่เป็นแผนยุทธศาสตร์ที่รัฐบาลทหารวางหมากไว้มานานพอสมควร โดยมีรัสเซียคอยหนุนหลังทั้งเทคโนโลยีทุน และภาพลักษณ์ในเวทีโลก ในเดือนกุมภาพันธ์ 2023 พม่าลงนามข้อตกลงเบื้องต้นกับ Rosatom องค์กรพลังงานนิวเคลียร์แห่งชาติของรัสเซีย ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี 2007 รับหน้าที่ทางด้านพลังงานพลเรือนและทางทหาร Rosatom ไม่ใช่แค่บริษัทครับ แต่มันคือเครื่องมือทางภูมิรัฐศาสตร์ของเครมลิน ที่ส่งออกเทคโนโลยีไปกว่า 50 ประเทศทั่วโลก เรียกได้ว่าเป็นพลังงานนำร่องอิทธิพลที่ทรงอำนาจที่สุดแห่งหนึ่งของยุคนี้ ข้อตกลงนั้นมีเป้าหมายเพื่อปูทางให้พม่าใช้พลังงานนิวเคลียร์อย่างสันติ แต่ในโลกความจริงคำว่าสันติที่ว่ามานั้น มันจะเกิดขึ้นได้แค่ไหน ในประเทศที่เสียงปืนยังดังกว่าหลอดไฟในบางหมู่บ้าน ฟังดูหรูหรานะครับ เหมือนพม่ากำลังจะก้าวกระโดดจากน้ำมันปาล์มสู่พลังงานปรมาณู แต่ถ้าเราดูให้ลึกอีกนิด จะเห็นว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องไฟฟ้า แต่มันคือการจัดวางแนวรบทางภูมิรัฐศาสตร์ในอาเซียน รัสเซียที่ถูกตะวันตกตัดเวทีในยุโรปกำลังเบี่ยงหน้าเข้าหาเอเชีย ขณะที่พม่าที่โดนประชาคมโลกเบือนหน้าหนี ก็กำลังมองหาร่มเงาใหม่จะพึ่ง ทั้งสองจึงเหมือนคนถูกผลักออกจากวง แล้วหันมาจับมือกันสร้างเวทีของตัวเองกลางเงามืด และวันที่ 4 มีนาคม 2025 พลเอกอาวุโส มินอ่องหล่าย ผู้นำรัฐบาลทหารของพม่า ก็เดินทางเยือนรัสเซีย เข้าพบประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน พร้อมลงนามข้อตกลงฉบับใหม่กับ Rosatom เพื่อเดินหน้าโครงการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็กแบบ SMR หรือ Small Modular Reactor ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามินอ่องหล่าย ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีที่ประชาชนเลือกมา แต่เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่ก่อรัฐประหารเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2021 โค่นล้มรัฐบาลพลเรือนที่นำโดยองซานซูจี ซึ่งชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลายเมื่อปลายปี 2020 เขาจึงขึ้นสู่อำนาจด้วยปลายกระบอกปืน แล้วปกครองประเทศด้วยมือเหล็ก ทหารคือรัฐ และรัฐก็คือเขา การไปเยือนรัสเซียครั้งนั้น ไม่ใช่แค่ทริปจับมือถ่ายรูป แต่มันคือการประกาศกร้าวว่า พม่าจะหันหลังให้ตะวันตก และหันหน้าเข้าสู่อ้อมกอดของมหาอำนาจที่ยืนข้างเผด็จการได้อย่างไม่เคอะเขิน โครงการ SMR ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ เริ่มต้นที่ 110 เมกะวัตต์ และตั้งเป้าขยายถึง 330 เมกะวัตต์ครับ ฟังดูยิ่งใหญ่ระดับชาติ แต่เพื่อให้เห็นภาพชาว ThaiMyth ลองนึกตามว่า 110 เมกะวัตต์นั้นเทียบเท่ากับการจ่ายไฟให้เมืองขนาดกลาง หรือจังหวัดเล็กๆ ได้ทั้งจังหวัดเลยทีเดียว หรือถ้าคิดเป็นบ้านเรือน ก็สามารถเลี้ยงไฟให้กับชาวบ้านราว 75,000 ถึง 100,000 หลังคาเรือนได้สบายๆ ฟังแบบนี้แล้วอาจดูทรงพลังใช่ไหมครับ แต่แอดอยากชวนคิดให้ลึกว่า ต่อให้เตาจะล้ำแค่ไหน ต่อให้คู่มือบอกว่าปลอดภัยระดับโลก ถ้ามันถูกเอาไปตั้งกลางพื้นที่ที่เพิ่งไหวจนตึกถล่ม ถนนยังเป็นดินเปียกไม่มีท่อระบายน้ำ แล้วคนในพื้นที่ยังจุดตะเกียงกินข้าวเย็นอยู่ แบบนั้นมันยังเรียกได้ว่ามั่นคงอยู่หรือเปล่าครับ ข้อตกลงกับ Rosatom ยังรวมไปถึงการฝึกอบรมคนพม่าให้ดูแลเทคโนโลยีด้วยตัวเอง การจัดหาอุปกรณ์ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และวางระบบความปลอดภัยให้ได้มาตรฐานสากล ฟังดูครบเครื่องครับ แต่ทั้งหมดนี้จะสำเร็จได้ มันต้องอาศัยไม่ใช่แค่แผนบนกระดาษ แต่ต้องมีสังคมที่เชื่อมั่น โครงสร้างที่โปร่งใส และรัฐที่ฟังเสียงประชาชน และอีกจุดที่แอดไม่อยากให้มองข้ามคือ รัสเซียยังมีแผนจะช่วยพม่าสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานลมขนาด 200 เมกะวัตต์ ซึ่งไม่ได้หมายถึงลมที่หมุนกังหันเท่านั้น แต่มันคือลมที่พัดเอาฐานอิทธิพลของรัสเซียมาปักหลักกลางภูมิภาคนี้อย่างจริงจัง ทั้งหมดนี้ฟังดูเหมือนพม่ากำลังเร่งเครื่องพัฒนาอย่างไม่รอใคร แต่ถ้าเราหยุดฟังเสียงจากใต้เท้าเสียงดินที่ยังไหวไม่หยุด เสียงประชาชนที่ยังวิ่งหลบกระสุน เสียงบ้านที่ยังไม่มีแม้แต่หลอดไฟหนึ่งหลอด เราจะรู้ว่าแผนที่ดูมั่นคงนี้กำลังถูกวางบนแผ่นดินที่ยังไม่มั่นคงเลยแม้แต่นิดเดียวครับ โรงไฟฟ้าแบบ SMR หรือ Small Modular Reactor คือเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กที่ถูกออกแบบมาให้เคลื่อนย้ายง่าย ติดตั้งสะดวก เหมือนบ้านสำเร็จรูปที่ยกขึ้นรถแล้วไปปักหลักที่ไหนก็ได้ พร้อมใช้งานแทบจะทันที ความพิเศษอยู่ตรงที่มันไม่ได้พกแค่ผนังกับหลังคา แต่พกพลังงานระดับอะตอมติดตัวไปด้วย หลักการทำงานก็ไม่ต่างจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทั่วไป ใช้ปฏิกิริยานิวเคลียร์สร้างความร้อน ต้มน้ำให้กลายเป็นไอน้ำ แล้วนำไปหมุนกังหันผลิตไฟฟ้า คล้ายกับหม้อต้มยักษ์ที่ไม่ได้ใช้ฟืนหรือถ่าน แต่ใช้พลังงานจากอะตอมแทน มันคือหม้ออัดไอน้ำระดับปรมาณูที่ใครฟังก็ต้องเหลียวหลัง ผู้สนับสนุนเทคโนโลยีนี้มักชูจุดขายว่า ปลอดภัยกว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่ เพราะมีระบบหยุดทำงานอัตโนมัติ และระบบหล่อเย็นที่ออกแบบให้ไม่ต้องพึ่งไฟฟ้าภายนอก ซึ่งต่างจากโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะของญี่ปุ่นที่พังพินาศเพราะเหตุนี้ ย้อนกลับไปปี 2011 ฟุกุชิมะ เจอคลื่นสึนามิซัดเข้าโรงไฟฟ้า ทำให้ระบบไฟฟ้าหลักพัง และเครื่องปั่นไฟสำรองจมน้ำ ส่งผลให้ระบบหล่อเย็นไม่ทำงาน น้ำหล่อเย็นหายไปแกนปฏิกรณ์ร้อนจัดจนหลอมละลาย เกิดการรั่วไหลของรังสีในระดับรุนแรงในขณะที่ SMR รุ่นใหม่อย่างที่พม่ากำลังจะใช้ มักถูกออกแบบให้มีระบบหล่อเย็นแบบซึ่งหมายความว่า ต่อให้ไฟดับ ระบบก็ยังสามารถระบายความร้อนได้ด้วยตัวมันเอง โดยอาศัยแรงโน้มถ่วง และการไหลเวียนของน้ำตามธรรมชาติ ไม่ต้องใช้ปั๊มหรือไฟฟ้าจากภายนอกมาช่วยเลยแม้แต่นิดเดียว หลักการก็คือ เมื่อแกนปฏิกรณ์ร้อน น้ำที่อยู่รอบๆ จะแปรสภาพเป็นน้ำร้อนซึ่งลอยขึ้นโดยธรรมชาติ พอน้ำร้อนไปถึงจุดที่สูงกว่า เช่น ถังหรือท่อระบายความร้อน มันจะเย็นตัวลง จากนั้นน้ำที่เย็นก็จะไหลกลับลงมาหาแกนปฏิกรณ์อีกครั้ง โดยแรงโน้มถ่วง กลายเป็นวัฏจักรการระบายความร้อนที่วนไปเอง โดยไม่ต้องมีเครื่องช่วยใดๆ ระบบแบบนี้ต่างจากกรณีของโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะที่ต้องใช้เครื่องปั๊มน้ำซึ่งอาศัยไฟฟ้า และเมื่อไฟดับ เครื่องปั่นไฟสำรองก็จมน้ำ ทำให้ระบบหล่อเย็นหยุดทำงานทันที ความร้อนสะสมจนแกนปฏิกรณ์หลอมละลาย กลายเป็นวิกฤตรังสีระดับโลกที่โลกยังฝันร้ายไม่หายการที่ SMR ออกแบบให้เย็นตัวเองได้แม้ไฟดับ จึงถูกมองว่าเป็นหนึ่งในคุณสมบัติด้านความปลอดภัยที่สำคัญ และเป็นเหตุผลที่หลายประเทศเริ่มหันมาสนใจเตาประเภทนี้มากขึ้น แต่คำถามก็คือ ถึงระบบจะฉลาดแค่ไหน ถ้าเอาไปตั้งบนพื้นที่เสี่ยงภัยธรรมชาติ หรือที่ไม่มีโครงสร้างสนับสนุนพร้อมจริง ๆ จะมั่นใจได้แค่ไหนว่ามันจะเอาอยู่ ความเล็กความสะดวก และคำว่าปลอดภัยที่เขาพูดกัน ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีคำถาม แอดอยากชวนชาวไทยให้ลึก เพราะ SMR หลายรุ่นยังเป็นเพียงต้นแบบ ยังไม่เคยถูกใช้จริงในประเทศกำลังพัฒนาที่โครงสร้างพื้นฐานยังเปราะบางอย่างพม่า ขณะที่ประเทศที่ใช้จริง ก็ยังเป็นประเทศที่มีทีมผู้เชี่ยวชาญเต็มระบบ มีระบบกำกับดูแลเข้มข้นอย่างแคนาดา จีน หรือรัสเซีย ที่น่ากังวลคือความยืดหยุ่นที่เขาภูมิใจนักหนานั่นแหละครับ เพราะยิ่งติดตั้งง่าย ยิ่งยกไปวางตรงไหนก็ได้ ก็หมายความว่าอาจไปโผล่ในที่ที่ไม่มีระบบฉุกเฉิน ไม่มีช่าง ไม่มีศูนย์ควบคุมอยู่ใกล้ๆ พอเกิดเหตุจริงแล้วจะเอาอยู่ไหม ถ้าเตาร้อนจัดอยู่ใต้ดิน แต่ต้องรออะไหล่จากต่างประเทศ หรือรอวิศวกรจากอีกซีกโลกหนึ่ง มันจะทันไหมในโลกจริง ที่ไม่ได้มีปุ่มพอให้กด ถึงแม้ขนาดเตาจะเล็กกว่ารุ่นพี่ แต่มันก็ยังปล่อยกากกัมมันตรังสีออกมาอยู่ดี ถึงจะน้อยกว่าแต่ก็ยังต้องใช้เวลานับหมื่นปี ถึงจะสลายตัวได้อย่างปลอดภัย แล้วพม่ามีที่เก็บขยะระดับนั้นหรือยัง ใครจะเป็นคนดูแลต่อเนื่องเป็นร้อยปี หรือจะวางทิ้งไว้แล้ว ภาวนาให้มันไม่รั่ว แอดอยากชวนคิดต่อแบบคนบ้านๆครับ ต่อให้ระบบมันดูดีแค่ไหน ต่อให้วิศวกรเขาการันตีด้วยแบบจำลองจากห้องทดลอง แต่ถ้าเอาไปวางกลางพื้นที่ที่ดินมันไหวยิ่งกว่าผ้าห่มบนที่นอนน้ำ ความปลอดภัยที่คุยกันไว้ จะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า มันเหมือนกับการสร้างบ้านไม้หลังงามบนทรายเปียก ต่อให้คานแข็งแค่ไหน ถ้าพื้นไม่มั่นคง สุดท้ายก็จมหายไปกับแรงสั่นอยู่ดี ถึงแม้ SMR จะเล็ก แต่ถ้าเกิดรั่วจริง มันไม่ต่างจากบ้านชั้นเดียวที่ระเบิดกลางหมู่บ้านครับ อย่าลืมว่าสิ่งที่อยู่ในนั้นไม่ใช่น้ำล้างจาน แต่คือพลังงานระดับอะตอมที่มองไม่เห็น ไม่ได้กลิ่น แต่แทรกซึมเข้าทุกอย่างได้ตั้งแต่เนื้อดินไปจนถึงเนื้อคน และถึงจะตัวเล็กกว่า แต่แรงมันไม่ได้ลดลงตามขนาดเลยแม้แต่น้อย แล้วยิ่งถ้าเกิดเหตุฉุกเฉิน การอพยพผู้คนในชนบทพม่าจะง่ายแค่ไหนครับ ถนนบางเส้นยังเป็นลูกรัง ไฟฟ้ายังไม่ทั่ว น้ำสะอาดยังต้องตักจากลำห้วย ลองนึกภาพตอนต้องขนคนเป็นหมื่นหนีรังสีกลางดึก แล้วถามตัวเองว่า คู่มือที่วางไว้ในห้องประชุมจะช่วยทันหรือเปล่า เพื่อให้เห็นภาพว่าเล็กแค่ไหน SMR ขนาด 110 เมกะวัตต์ของพม่า เมื่อเทียบกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทั่วไปอย่างฟุกุชิมะ หรือของฝรั่งเศสบางแห่งที่มีกำลังผลิตหลักพันเมกะวัตต์ขึ้นไป มันก็แค่1 ใน 10ครับ ถ้าเปรียบกับบ้านเรา แม่เมาะมี 2,400 เมกะวัตต์ บางปะกง 1,200 เมกะวัตต์ SMR ขนาดนี้ก็เทียบได้กับโรงไฟฟ้าเล็กที่จ่ายไฟให้จังหวัดขนาดกลางสักแห่ง อย่างเชียงรายหรือสระแก้ว ส่วนขนาดอาคาร ถ้าคิดไม่ออก ให้นึกถึงห้องเรียนในมหาวิทยาลัยสักห้อง บางรุ่นเล็กยิ่งกว่านั้นด้วยซ้ำ และยังสามารถฝังใต้ดินได้ทั้งหมดเพื่อความปลอดภัย แต่ถึงจะฝังไว้ลึกแค่ไหน ถ้าเกิดเหตุไม่คาดคิด มันก็ยังปล่อยพลังงานมหาศาลพอจะเปลี่ยนชีวิตคนทั้งชุมชนได้ในพริบตา เพราะฉะนั้นถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ เชอร์โนบิลก็เหมือนตึก 10 ชั้นถล่มกลางทวีป ฟุกุชิมะก็เหมือนโรงแรมใหญ่พังกลางเมือง ส่วน SMR นี่แหละ บ้านชั้นเดียวระเบิดกลางหมู่บ้าน ขนาดเล็กไม่ได้แปลว่าผลกระทบจะเล็ก เพราะถ้าตั้งผิดที่ วางผิดบริบท หรือไม่มีคนดูแลจริง ๆ มันก็พร้อมระเบิดปัญหาที่ยิ่งใหญ่ได้ไม่แพ้ใครเลยครับ ลองจินตนาการครับ ถ้าเกิดแผ่นดินไหวขนาด 8 ริกเตอร์ขึ้นใกล้พื้นที่ที่ติดตั้ง SMR เตาปฏิกรณ์อาจไม่พังทันที แต่ความเสียหายอาจเริ่มจากจุดเล็ก ๆ ที่แฝงอันตรายร้ายแรง เช่น โครงสร้างอาคารเกิดรอยร้าว ท่อน้ำหล่อเย็นรั่วหรือฉีกขาด ซึ่งหมายความว่าระบบหล่อเย็น หัวใจของความปลอดภัยทั้งหมด อาจเริ่มรวนตั้งแต่นาทีนั้น เมื่อไม่มีน้ำไหลเวียนไปหล่อเย็น แกนปฏิกรณ์จะเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนหม้อต้มที่ไม่มีน้ำ แต่ยังเปิดแก๊สไว้สุดแรง ถ้าระบบสำรองไม่สามารถทำงานได้ทัน หรือถูกทำลายจากแรงสั่นสะเทือน เตาอาจร้อนจนถึงจุดที่เรียกว่าหลอมละลาย ซึ่งถือเป็นฝันร้ายในวงการนิวเคลียร์ทั่วโลก หากถึงจุดนั้นจริงๆ เปลือกหุ้มแกนที่ทำหน้าที่กักเก็บรังสีไว้ภายในอาจแตกหรือร้าว รังสีที่อัดแน่นอยู่ข้างในจะหลุดออกสู่สิ่งแวดล้อมทันที น้ำใต้ดิน ดินบนผิว และอากาศในบริเวณนั้นจะกลายเป็นแหล่งปนเปื้อน โดยไม่ต้องรอให้เกิดระเบิดใหญ่เหมือนในหนังฮอลลีวูด สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่ากังวลยิ่งกว่าคือ มลพิษจากรังสีไม่ใช่สิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ไม่มีกลิ่น ไม่มีสี และไม่ใช่สิ่งที่เครื่องกรองอากาศทั่วไปจะรับมือได้ มันสามารถซึมลึกเข้าสู่ชั้นดิน ลอยในอากาศ หรือแทรกซึมในแหล่งน้ำได้ละเอียดกว่าฝุ่น PM 2.5 หลายเท่า และถ้ามันเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ มันอาจไปฝังตัวเงียบๆ ในกระดูกปอด หรืออวัยวะสำคัญ โดยที่เราไม่รู้ตัว กว่าจะแสดงอาการ ก็อาจสายเกินเยียวยา ผลที่ตามมาคือ ต้องอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ในรัศมีอย่างน้อย 5-20 กิโลเมตรรอบเตาทันที และไม่ใช่แค่ย้ายคนออกครับ แต่ต้องประกาศห้ามเข้า ห้ามปลูกพืช ห้ามใช้น้ำ ห้ามอยู่อาศัยในพื้นที่นั้นอีกต่อไปเป็นเวลานานนับ10 ปี เพราะพื้นที่นั้นจะกลายเป็นเหมือนเขตเงียบ ที่ดูเงียบสงบภายนอก แต่ทุกอณูฝุ่นอาจเป็นระเบิดเวลาเงียบที่รอคุกคามชีวิตในระยะยาว และนั่นยังไม่รวมผลกระทบทางเศรษฐกิจที่ตามมา การเกษตรในพื้นที่จะต้องหยุดชะงัก พื้นที่ท่องเที่ยวกลายเป็นเขตปิดตาย และราคาที่ดินรอบๆ ตกต่ำชนิดไม่มีใครอยากแม้แต่จะมอง แม้แต่ภาพลักษณ์ของเมืองที่เคยเป็นจุดยุทธศาสตร์ ก็อาจต้องใช้เวลานานหลายสิบปีกว่าจะฟื้นกลับมาได้อีกครั้ง เหมือนการลบรอยแผลเป็นลึกออกจากใบหน้าประเทศที่แม้จะลบได้ แต่ไม่มีวันเหมือนเดิม แม้ว่าในสถานการณ์เลวร้ายที่สุด นักวิจัยประเมินว่า SMR จะปล่อยรังสีออกมาเพียง 2-5% ของปริมาณที่ฟุกุชิมะเคยปล่อย และยังไม่ถึง1ใน 20 ของเชอร์โนบิลก็ตาม แต่มันก็ยังมากพอจะทำลายพื้นที่รอบโรงงานให้กลายเป็นเขตห้ามเข้า และอาจต้องปิดตายไปอีกหลายทศวรรษ ทั้งหมดนี้ฟังดูอาจเกินจริงสำหรับบางคน แต่แอดอยากเตือนว่ามันไม่ต่างอะไรกับพริกเม็ดเดียวในจานเด็ก ที่เผาได้ทั้งโรงเรียน อย่าคิดว่าเล็กแล้วจะเบา เพราะของแบบนี้ถ้าตั้งผิดที่ผิดจังหวะ ผิดมือคนดูแล ผลลัพธ์มันก็อาจไม่ต่างจากการเอาตะเกียงที่เต็มไปด้วยน้ำมัน ไปตั้งไว้กลางรังแผ่นดินไหวครับ มาถึงตรงนี้ หลายคนอาจสงสัยว่า แล้วโอกาสที่เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นในพม่ามันมากน้อยแค่ไหน แอดขอบอกเลยครับว่า ความเสี่ยงไม่ได้อยู่แค่ในความเป็นไปได้ทางธรณีวิทยาเท่านั้น แต่มันอยู่ในระบบที่ไม่เปิดเผย ไม่โปร่งใส และไม่พร้อมจะรับมือกับภัยพิบัติระดับนี้เลยแม้แต่น้อย ถึงตอนนี้รัฐบาลพม่ายังไม่เปิดเผยอย่างชัดเจนว่าจะสร้างเตา SMR นี้ไว้ตรงไหน แต่จากสัญญาณและบริบทหลายอย่างทำให้หลายฝ่ายกังวลว่ามันอาจไปตั้งอยู่ใกล้รอยเลื่อนสกาย ซึ่งเป็นรอยเลื่อนขนาดใหญ่ที่ยังมีพลัง และเคยก่อให้เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงหลายครั้งในอดีต เรียกได้ว่าถ้าเอาเตาไปวางใกล้ตรงนั้น ก็เหมือนยกเตานิวเคลียร์ไปตั้งไว้บนหลังงูใหญ่ที่ยังดิ้นได้อยู่ทุกเมื่อความเสี่ยงอีกเรื่องหนึ่งคือระบบการตรวจสอบ เพราะในพม่าปัจจุบันแทบไม่มีองค์กรตรวจสอบอิสระที่จะทำหน้าที่คานอำนาจรัฐบาล ไม่มีสื่อเสรี ไม่มีรัฐสภา และไม่มีการเปิดให้ IAEA หรือองค์กรนานาชาติเข้ามาตรวจสอบระบบนิวเคลียร์อย่างโปร่งใส เหมือนกับประเทศที่มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทั่วไป ซึ่งแปลว่าถ้ามีอะไรผิดปกติ ก็อาจไม่มีใครรู้ ไม่มีใครพูด และไม่มีใครช่วยได้ทัน แล้วถ้าถามว่าถ้าเกิดเหตุร้ายขึ้นมา พม่ามีศักยภาพรับมือแค่ไหน แอดก็ต้องบอกตรงๆว่าแทบไม่มีเลยครับ ระบบอพยพฉุกเฉินแทบไม่มีให้เห็น การติดต่อสื่อสารในชนบทยังอาศัยวิทยุ เครื่องข่ายสาธารณสุขยังไม่ครอบคลุม การฝึกซ้อมรับมือภัยพิบัติระดับเตานิวเคลียร์นั้น ยิ่งไม่ต้องพูดถึง หากเกิดเหตุร้ายขึ้นมา อาจไม่มีใครเตือน ไม่มีใครอพยพท่อน และไม่มีใครช่วยได้เลย และถ้าให้พูดตามนิสัยของรัฐบาลทหารพม่า แอดก็ต้องพูดตามตรงว่า ถ้าเกิดเหตุร้ายแรงขึ้นมา ก็มีโอกาสสูงมากที่รัฐจะปิดข่าว ปิดปาก และปล่อยให้ประชาชนเผชิญชะตากรรมตามมีตามเกิด เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในหลายเหตุการณ์ในอดีต ทั้งหมดนี้ไม่ใช่การคาดเดาเกินจริงครับ แต่คือความเสี่ยงที่เกิดจากการเอาเทคโนโลยีชั้นสูงไปวางไว้บนรากฐานที่เปราะบาง และไร้การตรวจสอบ ความเสี่ยงที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับใคร ไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตาม แล้วคำถามสำคัญก็คือ คนไทยอย่างเราจะเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ หลายคนอาจคิดว่าเตาอยู่ในพม่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็เป็นเรื่องของเขา แต่ความจริงก็คือ โลกยุคนี้ไม่มีพรมแดนใดที่จะกั้นลม ฝุ่น หรือฝนได้หรอกครับ แผ่นดินไหวใหญ่ในพม่าที่เพิ่งเกิดเมื่อเดือนมีนาคม ยังเขย่าตึกสูงในกรุงเทพได้ แสดงให้เห็นว่าระยะทางจากพม่ามาถึงไทย ไม่ได้ไกลเกินกว่าพลังธรรมชาติจะเดินทางมา และถ้าแรงสั่นสะเทือนยังมาถึง แล้วทำไมฝุ่นกัมมันตรังสีถึงจะมาไม่ได้ ในกรณีที่เตา SMR เกิดรั่วไหล ฝุ่นกัมมันตรังสีเช่นซีเซียม 137 หรือไอโอดีน 131 อาจถูกลมพัดพาได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตร อนุภาคเหล่านี้มีขนาดเล็กมาก สามารถลอยอยู่ในอากาศได้นานหลายวัน และมีคุณสมบัติสะสมในดิน พืช และร่างกายสัตว์ได้ หากตกลงบนพื้นที่เกษตร หรือแหล่งน้ำของไทย แม้ในปริมาณเล็กน้อย ก็อาจทำให้ผลผลิตทางเกษตรต้องถูกทำลาย น้ำกลายเป็นของต้องห้าม และบางพื้นที่กลายเป็นเขตห้ามเข้าไปโดยปริยาย หลายคนอาจสงสัยว่าเตาเล็กแค่นี้จะปล่อยอะไรออกมาได้มากมายแค่ไหน คำตอบคือ ถึงปริมาณรังสีที่อาจหลุดออกมาจะประเมินว่าอยู่ที่เพียง 2-5% ของกรณีฟุกุชิมะ และไม่ถึง1ใน 20 ของเชอร์โนบิล แต่นั่นก็ยังเพียงพอจะทำให้พื้นที่รอบเตาต้องกลายเป็นเขตอพยพได้หลายสิบกิโลเมตร เพราะอนุภาคอย่างซีเซียม 137 ที่ถูกปล่อยออกมาสามารถเดินทางได้ไกลข้ามประเทศ หากสภาพลม ความชื้น และฝนเอื้ออำนวย ตัวอย่างชัดที่สุดคือ เหตุการณ์ที่ฟุกุชิมะ แม้จะอยู่ห่างจากโตเกียวกว่า 200 กิโลเมตร แต่ก็มีการตรวจพบฝุ่นกัมมันตรังสีในเมืองหลวง และบางส่วนเดินทางไกลถึงชายฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกาได้ นั่นคือข้อพิสูจน์ว่าขนาดของเตาไม่ใช่ตัวบอกระยะของผลกระทบ แต่คือสารที่หลุดออกมาและธรรมชาติที่พาไป ซึ่งไม่สนใจเส้นเขตแดนหรืออาณาเขตใดๆเลยครับ ไทยกับพม่ายังมีพื้นที่เกษตรที่ติดกันหลายจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอน ตากกาญจนบุรี หรือระนอง น้ำใต้ดินหลายแห่งอาจเชื่อมโยงกันผ่านลุ่มน้ำหรือชั้นหิน และถ้าเกิดการปนเปื้อนในฝั่งโน้น แต่ไม่มีระบบเฝ้าระวัง หรือการแจ้งเตือนที่ดีพอ น้ำที่ไหลเข้ามา หรือสินค้าที่ถูกส่งข้ามแดน อาจกลายเป็นเส้นทางล่องหนที่พารังสีเข้ามาอยู่ในจานข้าวคนไทยได้โดยไม่รู้ตัว ถ้าปัญหาไม่หยุดแค่บนบก แต่มาถึงทะเลก็ไม่เบาเลยครับ เพราะฝนที่ตกลงสู่ทะเล หรือแหล่งน้ำชายฝั่งสามารถพารังสีลงไปสู่ห่วงโซ่อาหารได้โดยตรง ตั้งแต่แพลงก์ตอนสาหร่าย ไปจนถึงปลาและหอยที่คนเรากินกันทุกวัน สารกัมมันตรังสีเหล่านี้ไม่หายไปจากการต้มหรือล้าง แต่สะสมในเนื้อเยื่อสัตว์น้ำแบบฝังลึก กินเข้าไปเมื่อไหร่ ก็เหมือนกลืนปัญหาลงท้องเมื่อนั้น หากทะเลฝั่งอันดามันของไทยโดนปนเปื้อน แม้เพียงเล็กน้อย ผลกระทบก็จะลามไปถึงทั้งระบบประมง รายได้ของชาวประมง อุตสาหกรรมแปรรูปอาหารทะเล และความเชื่อมั่นของผู้บริโภคทั้งในและนอกประเทศ คนเริ่มไม่กล้ากิน อาหารทะเลขายไม่ออก ราคาตกฮวบ และสุดท้ายความเสียหายก็จะสะท้อนกลับมาถึงโต๊ะอาหารของคนไทยทุกคนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น แอดขอยกตัวอย่างใกล้ตัวครับ เดือนเมษายนที่ผ่านมา มีรายงานว่าพบสารหนูและตะกั่วปนเปื้อนในแม่น้ำกก บริเวณอำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงบางจุดในเชียงราย ซึ่งสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากกิจกรรมเหมืองแร่ในฝั่งพม่า สารพิษจากต้นน้ำในเมียนมาถูกพัดพาลงมาตามแม่น้ำถึงฝั่งไทยโดยตรง ไม่ต้องมีเตา ไม่ต้องมีแผ่นดินไหวก็เกิดปัญหาใหญ่ได้ ผลกระทบไม่ได้หยุดแค่เรื่องสิ่งแวดล้อม ร้านอาหารริมน้ำต้องปิด นักท่องเที่ยวหาย รายได้หด และที่สำคัญคือชาวบ้านไม่กล้าใช้น้ำ ไม่กล้ากินปลา ไม่กล้าทำเกษตรในพื้นที่เดิมอีกต่อไป นี่คือบทเรียนที่ชัดเจนว่ามลพิษจากกิจกรรมในประเทศเพื่อนบ้านสามารถเดินทางมาถึงเราได้จริง และถ้าสารหนูหรือสารตะกั่วยังส่งผลได้ขนาดนี้ ลองคิดดูว่าถ้าเป็นฝุ่นกัมมันตรังสีจากเตานิวเคลียร์นะครับ ผลลัพธ์จะยิ่งลึกและยาวไกลขนาดไหน และถ้ารัฐบาลไทยยังไม่คิดจะตั้งศูนย์เตือนภัยนิวเคลียร์ ไม่เริ่มพัฒนาแนวทางป้องกันอย่างจริงจัง ไม่เตรียมระบบตรวจวัดลม ฝน และการกระจายของสารปนเปื้อนในอากาศให้แม่นยำเหมือนที่ประเทศที่มีเตานิวเคลียร์เขาทำกัน พอถึงวันที่มันเกิดขึ้นจริง เราก็จะได้แต่โวยทีหลัง เหมือนทุกครั้งที่เราเจอปัญหาไฟป่า หมอกควัน หรือ PM 2.5 นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของประเทศเพื่อนบ้านครับ แต่มันคือเรื่องของลมหายใจคนไทยทุกคน เพราะสิ่งที่ลอยมากับลม ไม่เคยสนใจว่าเขตแดนอยู่ตรงไหน ที่กำลังตั้งเตานิวเคลียร์ใกล้แนวรอยเลื่อนแผ่นดินไหว โดยไม่มีใครรู้ ไม่มีใครถาม และไม่มีใครเตือนเหมือนบ้านข้างๆกำลังจุดเตาถ่านใต้ฝ้าเพดานร่วมกัน โดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ถ้าเรายังคิดว่าไม่ใช่เรื่องของเรา วันหนึ่งคุณอาจกำลังนั่งกินข้าวปนรังสี หรือเดินตากฝนที่พา ฝุ่นกัมมันตรังสีมาซัดใส่หัว ไม่ใช่เพราะคุณข้ามชายแดนไปหาภัย แต่เพราะภัยมันข้ามแดนมาหาคุณแบบเงียบๆ และไม่ขออนุญาต แอดไม่ได้อยากให้ใครตื่นตระหนกครับ เรื่องนี้ไม่ใช่หนังภัยพิบัติที่ต้องวิ่งหนีทั้งเรื่อง แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เราควรเฉยชา หรือรอให้มันมาเคาะประตูบ้านก่อนถึงจะเริ่มห่วง เราในฐานะคนไทย ควรรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นข้างบ้าน รู้ทันว่าสิ่งนั้นส่งผลถึงเราอย่างไร และรู้จักเตรียมรับมืออย่างมีสติ ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความพร้อม คำถามที่แอดอยากทิ้งไว้ให้ชาว ThaiMyth ทุกคนลองคิดก็คือ ถ้าเรื่องนี้ไม่มีใครพูดถึง ถ้าเตานั้นถูกสร้างขึ้นจริงอย่างเงียบเชียบ และวันหนึ่งมันเกิดเหตุขึ้นมา คุณจะมั่นใจได้แค่ไหนว่าเราจะรู้ทันก่อนจะสายเกินไป แล้วคุณล่ะครับ ชาว ThaiMyth คิดว่าเรื่องนี้สำคัญพอจะตั้งคำถามหรือยัง หรือเราจะรอจนกลิ่นมันลอยเข้ามาถึงครัว ถึงจะยอมเปิดหน้าต่างสักที ขอบคุณทุกคนที่อยู่จนถึงตรงนี้ครับ ฝากกดแชร์ส่งต่อ หรือคอมเมนต์ความเห็นกันไว้ แอดอยากฟังเสียงจากคุณเหมือนกัน แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ